Vios ผ่อน หกพัน บาท Vios ปี สิบเจ็ด ผ่อน หกพัน กว่าบาท ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาว ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้องปี สิบเจ็ด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ดูล้อแม็กโคตรสวยเลย ยางปี ยี่สิบ Firestone นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ สวย และตัวนี้คือเป็นตัว Rose Gold Rose Gold แล้วเห็นไหม Rose Gold นี่คือตัวใหม่แล้ว กระจังหน้าก็ใหม่แล้วตะกี้เห็นไหมนะครับตะเข็บข้างเดิมนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด แม็กตัว E นะครับ ไม่ใช่ตัว J แล้วโธ่ เล่นต้องไปให้สุด นี่ดูล้อแม็ก นะครับ ตัว E นะครับ ขายถูก เซ็นเซอร์หลังสองจุดตากล้อง นี่เปิดให้ดูหลังท้ายแบบเรียวๆ อุ้ย หลังท้ายเดิมอ่ะ วายโอ้ย นี่ก็เดิมอ่ะ วาย แม่ น็อตเดิมทุกคันนะครับ เราขายอย่างนี้อยู่แล้ว บ้านๆขาย ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือหนึ่งเราขายรถเดิม สองเราขายรถสวย เพราะนั้นไม่มีประเด็นน่ะ นะครับ มาแล้ว รถสไลด์มาแล้ว นะครับ เดิมนะ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตร พี่บ้านเราแป๊บนึงเดี๋ยวผมวนแล้วเหมือนเดิม นะครับ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตร ดูไมล์ได้เลยครับ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลเมตร เฮ้ย กดเครื่องให้หน่อยดิ กดผิดอันเหรอ ไปโดน โอเค thank you นี่ครับ เครื่องเป็นเครื่องเครื่อง วี วี ที ไอ แล้วนะครับ เครื่องตัวใหม่ฝาเงินแล้วนะครับน็อตหน้าซ้ายขวาเดิมนะครับคานหน้าเดิมมอกอยู่ตรงนี้นะครับมอกแล้วแต่คันแล้วแต่รุ่นนั้นจะอยู่ตรงไหนนะครับ บางคันก็อยู่ฝา บางคันก็อยู่ตรงเบ้าโช้คนะครับ แล้วก็นี่ครับ ภาษีต่อมาแล้วปี หกสิบหก warranty ได้เลยออกรถจากผมนี่คือเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งาน ฟรีจัดอย่างแจ้งให้ทราบฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์แล้วปี สิบเจ็ด ไม่ต้องกลัว warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโล ผ่อน หกพันหกร้อย รายได้เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป add ไลน์แล้วทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาภาระเยอะ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าโดนใจ โอนจองมาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บ แวต จอง สองหมื่น ไปลองรถกัน
พระราชวังค่ะ ซึ่งจะตั้งอยู่ด้านหน้าสุดของพระตำหนัก
นะครับมาไปลองรถกัน นะ ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงของดี ของดีของจริงไม่คุยเยอะนะครับ โอ้วีออสเครื่องดีเครื่องแน่นจริงๆนะยอมรับเลย แล้วผมว่า มันสุดจริงๆ สุดทุกคัน อือ ไม้แสนสองนะก็วิทยุก็เล่นได้ปกติ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับระบบแอร์ก็แอร์เย็นนะช่วงล่างผมว่าหนึบดีนะครับ นะครับหนึบดีนะครับ โอ้ย ฮะ อะไร บอกได้คำเดียวว่า นี่รถนะครับไม่ใช่จรวดโอ้โหพุ่งจริงๆ โดนใจวัยรุ่น คันนี้นะ นะครับก็ซื้อรถปีอย่างนี้ผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับรถแบบนี้ก็คือหนึ่ง เขาเรียกว่าไงนะ เออ จะใช้ความเร็วก็ทำได้อยากจะเบรกตอนไหนก็เบรกได้เพราะสมรรถนะคือพูดภาษาชาวบ้านเหมือนซื้อรถเน้นใช้งานสมรรถนะเขาดีอะครับนะครับก็มาเอาได้เลยฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวอยู่แล้วนะครับ อยากได้ก็ทักมานะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าไอ้สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้ยเป็นรถให้หมื่นหนึ่งสามเก้าเก้านะจ๊ะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวเด้อ นะครับมีช่องให้เข้ามาเนี่ยมีเนอะโอเค สามเก้าเก้านะครับมาทักมาเอาได้เลยนะครับ โอเค จ้ะไปจัดไป นะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวใครสนใจโทรศัพท์หาผมได้ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก ใครอยากขายรถมาได้นะครับพี่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ